ไหนมีใครเป็นบ้างชอบกินแล้วก็ชอบดูแพ็กเกจสวยๆ งามๆด้วย วันนี้เราก็มาอยู่กันที่Long John Silver นะคะเขาเป็นร้านอาหารทะเลสไตล์อเมริกันที่มาเปิดใหม่อยู่ที่เมกาบางนาชั้น 2 ตรงข้ามอีเกียเลยคนเอาจริงๆ
ทุก
คือพลาดไม่ได้ วันนี้เราเลยจัดมาเป็นชุดปลาทอด เพราะว่าปลาทอดของเขาเนี่ยกรอบนอกนุ่มในปลาทอดสุดเด็ด และก็ยอดนิยมของ Long John Silver เลย เขานำเข้าจาก阿拉สกามาพร้อมกับซอสทาท่าซึ่งเป็นซอสที่ทำจากมายองเนสนะคะ ผสมกับเครื่องปรุงและก็ผักดองให้รสชาติที่เข้มข้นและก็อร่อยมากๆ ในส่วนของ French fry lover นั้นคือมันฝรั่งเขาทอดกรอบชิ้นใหญ่นะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างรสชาติของอาหารทะเลและซอสทาท่าทำให้มีความเข้มข้นแล้วก็ลงตัวสุดๆ ถัดมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ กับพาสต้าพริกกระเทียมกุ้ง เมนูเส้นแบบฟิวชั่นทั้งกลิ่นหอม แล้วก็มีความเผ็ดร้อนนิดๆ ให้รสชาติที่หลากหลาย เอาจริง ๆ เมนูนี้คืออร่อยเลย จานที่ 3 คือสลัดซีซ่าปลาค่ะทุกคนผักสลัดที่สดแล้วก็กรอบนะคะ โรยหน้ามาด้วยชีสขูดละเอียดเนี่ยคือเขาเพิ่มความเค็มแล้วก็ความหอมนี้เนี่ยมีความสดชื่นมีทั้งความกรอบแล้วก็นุ่มๆ
จาน
จากเนื้อปลาใส่มาในชามใหญ่บิ๊กเบิ้มเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทานอาหารเบาๆ แต่ยังมีความอิ่มอร่อยสารอาหารครบพักเติมความสดชื่นหลังจากทานของทอดอร่อยๆ จาก Long John ด้วยน้ำเลมอนเย็นสดชื่นค่ะทุกคน คือเหมาะสำหรับทานคู่กับอาหารทะเลสุดๆทำให้เราทานต่อได้เรื่อยๆ เขามาในแก้วขนาด 16 ออนซ์ แล้วความฟินของกราฟิกแบบเรานะทุกคนคือแพคเกจจิ้งทุกอย่างของที่ร้านคือพรีเมียมมากๆแพคเกจจิ้งต่างๆของที่ร้านนะคะ
ซึ่ง
ออกแบบโดย Dezpax ค่ะทุกคนเขาเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการออกแบบและจำหน่ายแพคเกจจิ้งอาหารและเครื่องดื่มที่หลากหลายร้านอาหารเขาเลือกใช้ มีบริการเหมาดูแลแพคเกจจิ้งทั้งร้านให้กับหลากหลายเมนูมากกว่า 18 ชิ้น เรียกได้ว่าแพคเกจจิ้งอาหารของ Long John Silver เนี่ยครบจบที่เดียวที่ Dezpax เลยนะคะทุกคนที่เห็นนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นถาดกระดาษใส่อาหาร
อย่าง
Big Tray ที่มาพร้อมกระดาษรองอาหารพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้ หรือจะเป็นกล่องใส่อาหารสำหรับ Take Away แก้วพลาสติกและกระดาษใส่เครื่องดื่ม หรือจะเป็นชามใส่สลัดขนาด 1,300 ml นะคะ แบบที่เราสั่งมาค่ะทุกคนคือกินไปดูลายไปเพลินมากอาหารอร่อยแถมลายกราฟิกคือสวยถูกใจมากยังไม่รวมถ้วยมันบดนะคะ
นี่
หรือว่าถุงพลาสติกและซองกระดาษสำหรับ Take away และยังไม่รวมแพ็กเกจจิ้งอื่นๆที่ทุกร้านไม่ควรมองข้ามนะคะ
และ
ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่หรือว่าสกอตเทปแปะกล่องอาหารแพ็กเกจจิ้งทุกอย่างออกแบบมาสวยงามและก็เข้าเซตกันได้ดีสุดๆค่ะทุกคน
คือ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างงานออกแบบถาดอาหารกระดาษรองต่างๆค่ะทุกคนคือรายละเอียด
อย่าง
detail ดีมากเลยอะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือเขาสกรีนโลโก้ด้วยอะทุกคนกราฟิกสายกินแบบเราเนี่ยคือชอบมากลายสวยนะคะ
แบบ ทั้ง
คมชัดและคือสีสันสดใสถูกใจมากค่ะทุกคนใครสนใจนะคะ อยากให้ลองไปใช้บริการกับ Dezpax ดูค่ะหน้าเว็บนะคะมีแพ็กเกจจิ้งให้เลือกหลากหลายประเภทสินค้าราคาพิเศษ
หน้า มี
แล้วก็มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าองค์กรด้วยค่ะทุกคนจะเห็นเลยนะคะ ว่ามีรีวิวจากหลากหลายแบรนด์ที่เรารู้จักด้วย ซึ่งสามารถใช้บริการได้ทั้งที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ช่องทางตามนี้เลยค่ะทุกคนเรื่องการออกแบบนะคะ
ทั้ง
แล้วก็เรื่องแพคเกจจิ้งเนี่ยคือไว้ใจที่นี่ได้เลยเลือก Dezpax ค่ะทุกคนบอกเลยครบจบที่เดียวเอาอยู่
เลย